สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรีวิวสินค้าของร้าน ออโต้บาย ค่ะ วันนี้นะคะเป็นชุดแต่งกันชนหน้า กระจังพร้อมกับไฟหน้านะคะของ FORD RANGER ค่ะ ชุดนี้นะคะเป็นชุด F หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ กระจังหน้าเต็มค่ะ พร้อมกับตัวโคมไฟหน้าแบบ มัสแตง นะคะ งานจะเป็นสีตามตัวรถนะคะ ตัดดำด้านพร้อมชุดคิ้วล้อ บันไดข้างและโลบาร์ค่ะ ตัวโลบาร์นี้นะคะจะเป็นงานสั่งทำพิเศษค่ะ สำหรับรถช่วงยาว อาร์มข้างจะยาวเกือบถึงท้ายเลยนะคะ พร้อมกันชนท้ายและบันไดข้างแบบออฟโรดค่ะ งานกันชนท้ายอ้อมข้างนะคะ สำหรับงานตัวสคูปฝากระโปรงหน้าและโคมไฟหน้านะคะ รถที่ไม่เปลี่ยนกันชนหน้าและกระจังก็สามารถใส่ได้นะคะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากนะคะที่มาอุดหนุนค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องของเรานะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวสินค้าใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ